มีคำถามยอดฮิตจากลูกค้านะครับ ถามมาทั้งทาง inbox และทาง LINE นะครับว่า iPhone เปิดไม่ติดเพราะอะไรนะครับ วันนี้ก็มีเครื่อง 6s เข้ามาซ่อมนะครับ อาการของเครื่องก็คือเปิดไม่ติด ผมจะมีวิธีตรวจเช็คแบบช่างให้ได้ดูกันในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผม MacUp Studio นะครับ คุยกับช่างซ่อม iPhone คลิปที่ 30 แล้วนะครับผม คลิปนี้ก็จะคุยกันเรื่อง iPhone เปิดไม่ติดนะครับ ลูกค้าถามมาเยอะมากเลยคำถามแบบง่ายๆนะ iPhone เปิดไม่ติดเพราะอะไร เปิดไม่ติดก็เป็นได้หลายสาเหตุนะครับ อาจจะแบตเสีย จอเสีย หรืออาจจะบอร์ดเสียนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสาธิตวิธีการเช็คในแบบของช่างนะครับ เพื่อให้รู้ว่าอะไรมันเสียนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องมีนะครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือ supply นะครับ ตัวนี้เราใช้จ่ายไฟแทนแบตเตอรี่นะ โอเคครับ ตัวนี้เปิดไม่ติดนะครับ ตัวนี้คือสาย supply นะครับ จะเป็นขั้นตอนการเช็คแบบช่างนะครับ สาย supply ก็จะเป็นเฉพาะรุ่นนะฮะ อุปกรณ์ช่างที่จะต้องมีขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ supply supply จะบอกการกินกระแสนะครับ ช่างที่ชำนาญแล้วนะครับ ดูการกินกระแสก็จะรู้ว่าอุปกรณ์ตัวไหนเสียนะครับ บางครั้งเสียที่บอร์ดนะ แต่ว่ากินกระแสน้อยกินกระแสเยอะหรือช็อตก่อน on ช็อตหลัง on ประมาณนี้ครับ เราดูจาก supply ได้นะครับ ตัวนี้จะช่วยในการซ่อมได้เยอะมากนะครับ โต๊ะช่างจะต้องมี supply ไม่มีไม่ได้ ไม่มีการกินกระแสเพราะว่าผมยังไม่ได้ on เครื่องเห็นไหมครับ แสดงว่าตัวนี้ก็คือบอร์ดไม่ได้ช็อตนะ ผมจะ on เครื่องจากตัว iPower นะครับ กดสวิตช์ on เห็นไหมครับว่ามีการกินกระแสแล้ว หน้าจอก็ติดแล้ว แสดงว่าอันนี้เห็นแล้วว่าจอไม่เสีย มันจะมี step การกินนะ อย่างนี้คือ step การกินค่อนข้างปกติมากนะครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าจอไม่เสีย เดี๋ยวเรามาดูว่า iPhone จะเข้าสู่หน้าปกติได้ไหมนะครับ โอเค เข้าหน้าปกติได้แล้วนะครับ แสดงว่าบอร์ดปกตินะ อันนี้บอร์ดไม่เสีย จอไม่เสีย หลังจากที่เครื่องติดแล้วนะครับ ผมจะกดพักหน้าจอเพื่อปิดหน้าจอนะครับ แล้วก็ดูการกินกระแสนะครับ คือถ้าจอติดการกินกระแสก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราดับจอแล้วเนี่ย เครื่องเขาจะกินกระแสน้อยมากครับ ที่ต้องเช็คตอนนี้ก็คือว่าถ้าเราปิดจอแล้วเครื่องต้องกินกระแสต่ำอย่างนี้เลยครับ อย่างเงี้ยถือว่าเครื่องปกติ กรณีถ้ากินกระแสเยอะกว่านี้นะครับ แสดงว่าบอร์ดมีปัญหามีกระแสไฟรั่วนะครับ ก็คือต้องแก้ไขที่บอร์ด ถ้าไฟรั่วจะสังเกตว่าแบตจะหมดไวมาก บางครั้งเราชาร์จเต็มร้อยใช้แค่ 5 นาทีหมดอย่างเงี้ยครับ แสดงว่าบอร์ดเสียบอร์ดผิดปกตินะครับ หลังจากที่หน้าจอ sleep แบบนี้นะครับ การกินกระแสก็จะต่ำจะอยู่แค่นี้เอง อันนี้ถือว่าบอร์ดปกตินะครับ เราก็สรุปได้แล้วนะครับ ว่าตัวนี้จอไม่เสีย บอร์ดไม่เสีย สิ่งที่เสียก็คือแบตเตอรี่นั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดจอให้มันตื่นขึ้นมานะครับ เห็นไหมฮะการกินกระแสก็จะโดดขึ้น เครื่องนี้ก็ปกติดีทุกอย่างครับ โอเคครับ เราก็สรุปได้ง่ายๆเลยว่าตัวนี้แบตเสียนั่นเองครับ เปลี่ยนแค่แบตนะครับ กรณีที่ลูกค้ามาเปลี่ยนแบตเราก็จะมีขั้นตอนเช็คแบบนี้นะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าเสียแค่แบตนะ ไม่มีอาการไฟรั่วด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่มาซ่อมหน้าร้านนะครับ ผมก็จะทำการแกะเครื่องแล้วก็ให้ลูกค้าดูนะ ว่าข้างในเรียบร้อยดีไหมเคยซ่อมมาหรือยังมีอะไรหายหรือเปล่านะครับ เพื่อให้ลูกค้าสบายใจนะครับ แล้วก็การ test เบื้องต้นก็จะ test ให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ ก็คือจับ supply ป้อนไฟเข้าไปนะครับ จอเสียไหมการกินกระแสบอร์ดปกติหรือเปล่านะครับ โดยที่ลูกค้าก็จะยืนดู ตรงนี้ใกล้ๆครับมองเห็นด้วยนะครับ ผมจะเปิดให้ลูกค้าดู บางครั้งลูกค้าเข้ามาถึงตรงนี้ก็มีนะ บางทีไม่ได้บอกลูกค้าลูกค้าบางท่านก็เดินเข้ามา ก็จะแจ้งว่าลูกค้ายังอยู่ตรงนั้น เพราะว่าถ้ามาอยู่ใกล้เกินไปก็เป็นการรบกวนการทำงานของช่างเหมือนกันนะครับ แต่ว่าลูกค้าที่ร้านก็น่ารักนะครับ ก็คุยกันง่ายนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการซ่อม iPhone นะครับ ก็สามารถมาที่หน้าร้านครับ หรือส่งมาซ่อมได้เรารับซ่อมทั่วประเทศนะ หรือท่านที่มีปัญหาการใช้งาน ทักมาสอบถามเราได้นะครับ เราจะมีพนักงานคอยให้คำตอบนะ เราจะมีกลุ่ม iPhone Support ด้วยนะครับ เพื่อคอยช่วยเหลือผู้ใช้งาน iPhone นะฮะต้องการให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ ก็แจ้งเข้ามานะครับ ผมก็จะนำหัวข้อเพื่อมาทำคลิปแล้วก็พูดคุยกับทุกๆคนนะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ